ปัญหาที่ผู้นำส่วนใหญ่มักจะเป็นโดยไม่รู้ตัวก็คือฟังไม่เป็น ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ คุณเคยเห็นไหมผู้บริหารที่เก่งเป็นผู้นำฉลาด ประสบการณ์สูง ประสบความสำเร็จมาก มีตำแหน่งสูง รายได้สูง อะไรก็ตามที่ยิ่งสูงมากๆเนี่ยจะแปรผกผันกับการฟัง ก็คือทำให้เขาฟังน้อยลง ความมั่นใจที่มากไปก็กลายเป็นอัตตาหรืออีโก้ที่ทำให้เขาตกหลุมพรางของตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย แย่ไปกว่านั้นก็คือว่าจะไปบอกจะไปเตือนตรงๆก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะไม่ยอมรับแล้วก็พานโกรธเราไปอีก เชื่อไหมครับว่าผู้นำส่วนใหญ่เป็นแบบนี้โดยที่ตัวเองนั้นนะไม่รู้ตัว ดังนั้นนะครับปัญหาสำคัญของผู้นำเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาฟังไม่เข้าใจฟังไม่รู้เรื่องนะแต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาแทบไม่ได้ฟังใครเลย นอกจากเสียงในหัวของตัวเอง ดังนั้นทักษะสำคัญอย่างแรกที่ผู้นำมองข้ามไป มันก็คือทักษะการฟัง เพราะว่าเขาคิดว่าตัวเองฟังเก่งอยู่แล้ว แต่ที่ไหนได้เขาแค่ได้ยินแต่เขาไม่เคยได้ฟังจริงๆเลย ซึ่งทางหนึ่งที่จะพัฒนาทักษะด้านนี้ มันก็คือการที่เราได้ฝึก soft skill หรือว่าทักษะด้านคน ผู้นำควรจะได้เข้าคลาสและฝึกฝนทักษะ soft skill มากขึ้น เพื่อให้เขาเห็นตัวเองมากขึ้น มี awareness ลดอีโก้ลง แล้วก็จะทำให้เขาฟังคนอื่นมากขึ้นได้ไปเอง หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ